พิเศษหลาวตาที่สองนะครับ เอากินตาที่หนึ่งก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องรอตาที่สอง รอตาที่หนึ่งก็เสร็จแล้วกินไปตามนะครับ ตาที่สองกำลังจะเสร็จนะ กำลังจะเสร็จ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ดังก็น่ากินจัง ดังมีเนี่ย ครับ ครับ เอาเลยครับ
เอาเลย เอาเลย เอาไปเลย
ครับ เอาเลย
เอาเลย เอาเลย
ครับ ครับ เอาเลย เลยครับ ครับ ครับ รอคิว รอคิว เข้าคิวมาเลย รอคิว เข้าคิว เดี๋ยวได้ทุกท่านทุกคนเลยครับ มันมีก็ประมาณ 400-500 ห่อนะครับ แต่บุญเมื่อเช้าก็มี เอ โอเค เอ อะไรนะ มาแล้ว ผัดเสร็จแล้ว ตั้งรออยู่นะครับ อันนี้ก็เรียนเชิญนะครับ มากันเรื่อยๆ เรื่อยๆ มาแล้วก็เชิญเลย เชิญเลยครับ เข้าคิว ตาที่สองเสร็จแล้วนะครับ ตาที่สองเสร็จ ตานี้กินหรอยจัง คือว่าตาที่สองนี่กินดี กินหรอยนะครับ ช่วยพูดดังนิด
ตัวเดียวผัดแบบไม่ต้องลวก